สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรง ล่าสุดเจนนี่ได้มาเป็นแขกรับเชิญในรายการของวูดดี้ ซึ่งในรายการมีการพูดคุยถึงปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้น งานนี้เจนนี่ก็ได้พูดทางน้ำตาเลยว่าหนักมากๆ บางเรื่องหนักถึงขั้นที่ไม่อยากจะกินข้าวกินปลาเป็นเดือนๆเลยก็ว่าได้ แต่ทั้งนี้เจนนี่ก็ขอโอกาสปรับปรุงตัว ซึ่งวูดดี้ได้โพสต์โปรโมทรายการใน ไอ จี แต่งานนี้กลับมีชาวเน็ตและแฟนรายการไม่ปลื้มที่วูดดี้เลือกเจนนี่มาเป็นแขกรับเชิญ พากันเข้ามาแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากมายเลยทีเดียว ถึงเจนนี่ในขณะที่บางคนก็เข้ามาให้กำลังใจ คอมเมนต์กันรัวๆเลยว่าดีชั่วพอทำตัว ตัวพ่อตัวแม่เตือนไม่ฟังเขาเลยตั้งแต่แรกเป็นยังไงล่ะ เก่งเกินเบอร์ โดยไม่ฟังใคร เมื่อก่อนชอบมากตั้งแต่นั้นมาเลิกชอบเลิกติดตามค่ะ ทำตัวเองหรือเปล่า เธอเก่งแล้วด้วยอายุเท่านี้ ทุกอย่างจะสอนให้เราแกร่ง ทำตัวเองทั้งนั้น อย่าบอกว่ายังเป็นเด็กแล้วไม่มีประสบการณ์นะ กงนี่น้องใช้ประสบการณ์ด้วยใช่ไหม แล้วต้องการอะไรจากสังคม ผิดครั้งแรกเรียกว่าพลาด ผิดบ่อยๆแบบนี้พลาดไม่ได้แล้วล่ะ เรียกว่าตั้งใจ ชอบคุณวูดดี้นะ แต่ทำไมเอาคนแบบนี้มาออกรายการ สงสัยนางใจหนัก